สืบสายธารด้วยใจภักดิ์ พระจักรี
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีนะคะรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักกับทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีนะคะแม้ว่าจะตั้งมานานแล้ว30กว่าปีแต่บางท่านอาจจะยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลวันนี้เราจะไปฟังจากทางท่านรองผอ.ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นคนแนะนำให้เราฟังค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผอ.คะ
ขอสวัสดีท่านผู้ฟังกับผมพันตำรวจโทชาญ รามาอุดมตำแหน่งรองผู้กำกับศูนย์ในการโครงการพัฒนาตามพระราชดำริกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนรองผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ก่อนอื่นเลยต้องถามก่อนเลยนะคะว่าทางศูนย์ศึกษาห้วยทรายที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2526 อะค่ะตอนเริ่มแรกเนี่ย มีการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอะไรเป็นปัญหาหลักอะคะ
ในการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรมีพระราชดำริในการจัดตั้งที่พระราชทานให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานโดยบอกถึงปัญหา วิธีการแก้ปัญหาในลักษณะองค์รวม มิได้เน้นด้านใดด้านหนึ่งแต่ต้องดำเนินการไปในลักษณะควบคู่กัน และผลสรุปสุดท้ายปลายทางการดำเนินงานจากการจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ซึ่งรวมไว้เบ็ดเสร็จ โดยมีใจความสรุปได้คือ พื้นที่นี้มีความเสื่อมโทรม ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเกรงว่าหากปล่อยทิ้งไว้จะกลายเป็นทะเลทรายในที่สุด ให้พัฒนาพื้นที่นี้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาด้านป่าไม้อเนกประสงค์ จัดให้ราษฎร ที่เข้าทำกินอยู่เดิม ได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาป่าไม้ ได้ประโยชน์จากป่าไม้ และไม่ทำลายป่าไม้อีกต่อไป มุ่งหมายที่จะศึกษารูปแบบการพัฒนาเกษตรกรรมควบคู่ไปกับการปลูกป่าจัดหาแหล่งน้ำศึกษาวิธีการทำระบบป้องกันไฟป่าระบบป่าเปียกให้ราษฎรสร้างรายได้จากผลผลิตจากป่าไม้ เพาะปลูกพืชชนิดต่างๆควบคู่ไปด้วย และให้ราษฎรที่เข้ามาทำกินโดยมิชอบเข้าร่วมกิจกรรมการดูแลรักษาป่าไม้ประกอบอาชีพ โดยใช้ประโยชน์จากป่าไม้ในลักษณะที่เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต
ค่ะ
นอกจากนี้ยังให้การศึกษาแก่ประชาชนทั่วไป เพื่อที่จะให้ประชาชนผู้ยากไร้อยู่รอด และธรรมชาติอยู่รอด
ค่ะแสดงว่าจริงๆแต่ก่อนเลยเนี่ยตรงห้วยทรายคือสภาพมันค่อนข้างแห้งแล้งหนักแล้วมันลักษณะของพื้นที่ตรงนี้ล่ะคะเป็นที่มาของชื่อเรียกห้วยทรายหรือเปล่าคะท่านรองผอ.
ครับจากเดิมเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์
อืมค่ะ
เป็นผืนป่าขนาดใหญ่ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระองค์ท่านประกาศเป็นเขตพระราชนิเวศมฤคทายวัน
อ๋อค่ะ
มีพื้นที่โดยรวมประมาณ 22,627 ไร่จากพระราชนิเวศมฤคทายวันพระองค์ท่านประกาศเป็นเขตอภัยทานสัตว์และเขตพระราชนิเวศมฤคทายวัน
ค่ะ
มีสัตว์ป่าชุกชุมโดยเฉพาะสัตว์ประจำถิ่นคือเนื้อทรายซึ่งเป็นสัตว์จำถิ่นมากินน้ำตามลำห้วย
อืม
เราจึงได้ชื่อว่าศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายครับ
อ๋อค่ะมาจากเนื้อทรายสัตว์ประจำถิ่นนี่เองตอนแรกดิฉันนึกว่ามาจากพื้นที่แห้งแล้งจนเป็นทรายก็เลยมาเรียกตรงนี้ว่าห้วยทรายไม่ใช่เนาะมาจาก
ไม่ใช่ครับเกิดจากสัตว์ประจำถิ่น
อ่า ค่ะค่ะ
ซึ่งมีชุกชุมเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับ
แล้วจากป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ๆทำไมมันเกิดความเสื่อมโทรมขึ้นจนถึงขีดสุดแบบนี้อะคะสาเหตุมันมาจากเรื่องอะไรอะคะ
หลังจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านสร้างมฤคทายวันเสร็จ 2468 ทรงเสด็จมาประทับ2 ครั้ง
ค่ะ
หลังจากสวรรคต ก็ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินองค์ใดมาประทับมฤคทายวันนี้ก็ทรุดโทรมไป จากผืนป่า 20,000 กว่าไร่เนี่ยประชาชนก็บุกรุกแผ้วถางป่าเพื่อประกอบอาชีพทางการเกษตร โดยขาดหลักวิชาการ ส่งผลให้ป่าไม้ถูกทำลายลง ทำให้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล โดยลักษณะของภูมิประเทศด้านนี้ก็ติดเทือกเขาตะนาวศรีจากชะอำไปถึง
ค่ะ
ชุมพรถ้าไม่มีร่องมรสุมฝนก็จะน้อยอยู่แล้ว
อืม
จนมีลักษณะเป็นพื้นที่อับฝนโดยลักษณะของธรรมชาติลักษณะของภูมิประเทศอยู่แล้ว ดินในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินร่วนปนทรายและมีความเป็นทรายสูงมาก
ค่ะ
เมื่อขาดการบำรุงรักษาที่เหมาะสมและเกิดการ ชะล้างพังทลายของหน้าดินค่อนข้างสูงเนื่องจากเป็นที่พื้นที่ลาดเอียงไปด้านทิศตะวันออกไปทะเลพอฝนตกน้ำก็ไหลชะล้างหน้าดินออกไป ประกอบกับราษฎรส่วนใหญ่มีการใช้สารเคมีในการทำเกษตรจำนวนมาก
ค่ะ
ทำให้คุณภาพของดินเนี่ยต่ำจนไม่สามารถทำการเกษตรได้และเกิดการจับตัวแน่นแข็งที่เรียกว่า ดินที่แข็งเป็นด่านครับ
ก็เป็นดินดานไม่สามารถจะ
ครับ
ทำการเกษตรรากพืชมันเจาะไม่ลงว่าอย่างนั้นเถอะมันแข็งเกินใช่ไหมคะอืม
ครับ ครับ
อันนั้นคือสาเหตุที่ทำให้พื้นที่ตรงนี้เสื่อมโทรมแล้วหลังจากที่ศูนย์ศึกษาตั้งขึ้นมาแล้วล่ะคะมีรูปแบบในการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาเนี่ยวางแนวทางรูปแบบไว้แบบไหนคะ
จากการที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายมีเป้าหมายในการดำเนินงานในการพัฒนาตามแนวพระราชดำริพระราชทานไว้ว่าโดยสรุปคือ ฟื้นดิน คืนป่า พัฒนาคุณภาพชีวิต และแบ่งลักษณะการดำเนินงานออกเป็น 5 ด้าน ได้แก่ 1. การอนุรักษ์และปรับปรุงบำรุงดิน 2. การพัฒนาแหล่งน้ำ
ค่ะ
3. การอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่า 4. การสร้างอาชีพและผลิตอาหารคือช่วยเหลือประชาชน และ 5 ด้านพลังงานทดแทนครับ
มี5ด้านด้วยกันที่เป็นรูปแบบที่วางไว้นะคะ
ครับ
แล้วหลังจากการดำเนินงานตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันล่ะคะท่านรองผอ.ในการสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะสำหรับที่นี่
ในปัจจุบันเนี่ยศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายมีลักษณะดำเนินงานแบ่งออกเป็น 6 ด้านด้วยกัน คือยังคงสืบสานรักษาต่อยอดงานของพระบาทสมเด็จพระชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชบพิตรสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ทำให้ดีขึ้นไป
ค่ะ
สิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ทำให้ดีขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชน และการรักษาที่ผ่านมาเนี่ย ทำทั้ง 5 ด้านเนี่ยให้ดีขึ้นยิ่งไปตามพระราชดำริที่ให้ไว้นะครับ
อืมค่ะ
ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ยก็จะมาต่อยอดในการพัฒนาตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะครับและดำเนินการเป็น 6 ด้านก็คือการสนับสนุนส่งเสริมผลิตและการช่วยเหลือด้านการตลาดให้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไป โดยใช้วิธีการขยายผลด้วยหลักการการตลาดนำการผลิต โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านรอบศูนย์ และเกษตรกรที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพราะว่าศูนย์ศึกษาเนี่ยตั้งมา 30 กว่าปี
ค่ะ
นะครับเมื่อมาถึงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เราก็ต่อยอดงานของเสด็จพ่อก็คือทำให้ดีและดียิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็พระองค์ท่านให้ต่อยอดรักษาสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์เราก็ทำให้สมบูรณ์ต่อยอดให้กับประชาชนจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ ก็มีการต่อยอดขยายผลออกไป จากผลสำเร็จที่เห็นเนี่ยนะคะเห็นตอนนี้มีการขยายไปสู่เกษตรกรรวมไปถึงทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนด้วยใช่ไหมคะท่านรองผอ.อยากให้เล่าประเด็นนี้ให้ทราบหน่อยค่ะว่าได้ดำเนินการในเรื่องใดบ้างคะ
ครับ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายได้นำผลสำเร็จในการศึกษาทดลองวิจัยตามแนวพระราชดำรินะครับ
ค่ะ
จัดเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมจำนวน8หลักสูตรโดยขยายผลไปในพื้นที่4ตำบล26หมู่บ้าน ในรอบศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายในอำเภอชะอำนี่นะครับ แล้วก็โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์จำนวน11โรงเรียนและโรงเรียนในพื้นที่อีกนะครับรวมทั้งกลุ่มฝั่งตะวันตกอีก10จังหวัด
อืม
โดยเน้นการใช้ประโยชน์ได้จริงเช่น กลุ่มเกษตรกรจะเน้นในการทำการเกษตรเพื่อการประกอบอาชีพ
ค่ะ
การรวมกลุ่มอาชีพเพื่อผลิตสินค้า กลุ่มนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจะเน้นด้านการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
อืม
ในโรงเรียนเช่นการเลี้ยงไข่ไก่พระราชทานในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นไปตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงติดตามงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในเรศวรบ้านห้วยโศกและโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโป่งลึก
ค่ะ
เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2563 มีใจความว่า
ค่ะ
ขอให้พิจารณาส่งเสริมการเลี้ยงไก่ไข่เพิ่มเติม โดยใช้พันธุ์ไก่ไข่จากโครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์สัตว์พระราชทานด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่ากปร.ได้มอบหมายให้ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดสร้างโรงเรือนให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั้งสองแห่ง พร้อมอำนวยความสะดวกประสานงานและให้การสนับสนุนจัดการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่และสูตรอาหารไก่ไข่ การส่งมอบพันธุ์ไก่ไข่พระราชทานจนแล้วเสร็จ และดำเนินการติดตามผลการเลี้ยงอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้ปริมาณไข่ไก่มีเพียงพอในการประกอบอาหารให้แก่นักเรียนสัปดาห์ละ2วัน
ค่ะ อืม
และมีเหลือจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงก็คือผู้ปกครองของเด็กครับ
ค่ะอ๋อนอกจากน้องๆในโรงเรียนจะได้รับประทานแล้วก็ยังมีจำหน่ายด้วยแล้วเด็กๆคือเขาก็จะได้มีการฝึกทักษะในเรื่องของการค้าขายด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้
ครับ ครับเริ่มตั้งแต่เลี้ยงระบบสหกรณ์ระบบการรวมกลุ่ม
อืม ค่ะ
ระบบความรับผิดชอบนั่นคือหัวใจของพระองค์ท่านที่จะให้เด็กได้ความรู้กลับไปใช้เมื่อโตขึ้นครับ
ค่ะโอ้ครบเลยนะนอกจากได้ประโยชน์ทางร่างกายยังมีทักษะอื่นๆเพิ่มพูนเข้าไปด้วยแล้วนอกจากนี้เห็นบอกว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานของศูนย์ห้วยทรายนะคะและทรงเปิดอาคารแสดงสินค้าจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรอันนี้เป็นอาคารใหม่ที่มีการจัดแสดงสินค้าตรงนี้นี่มีความสำคัญยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับ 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 ครับตรงนี้จากที่ผมบอกว่าศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยตั้งมา30ปี
ค่ะ
ในการจัดตั้งอาคารแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรนั้นถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งในการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริซึ่งมีพระราชดำริเกี่ยวกับการจัดตั้งร้านค้าไว้เมื่อวันที่6สิงหาคม 2539 ตามโดยสรุปว่าการทำการเกษตรในรูปแบบทฤษฎีใหม่
ค่ะ
จะให้ดีควรมีแหล่งน้ำไว้เติมได้ เผื่อน้ำไม่พอใช้แต่รูปแบบที่ทำที่สวนสมเด็จ ไม่มีน้ำเติมแต่ก็ควรทำเอาไว้อีกรูปแบบหนึ่งให้จัดตั้งร้านค้าจำหน่ายผลิตผลทางการเกษตร
อืม
และทำเป็นนิคมอุตสาหกรรมเกษตรนะครับ
ค่ะ
นั้นสินค้าที่จำหน่ายนั้นมีการคัดเลือกในการวางจำหน่ายนะครับโดยพันตำรวจเอกพันศักดิ์ สมันตรัตน์ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะครับโดยใช้หลักการว่าความคุ้มค่าคือเน้นให้สินค้ามีมูลค่าทางสายตาสูงกว่าราคาที่ตั้งจำหน่ายรูปลักษณ์ของสินค้า เป็นที่ต้องการของประชาชนทั่วไปปัจจุบันมีจำหน่ายทั้งสินค้าหัตถกรรมจากพื้นที่ต่างๆกว่า 15 จังหวัดนะครับโดยผู้อำนวยการศูนย์เนี่ยท่านไปติดต่อประสานงานเองเลยนะครับ
อืม
เช่นผลิตภัณฑ์จักสานป่านสอนนารายณ์จังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์กระจูดจังหวัดนครศรีธรรมราชผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าจากจังหวัดกาญจนบุรีผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าพื้นบ้านเครื่องหนังจากจังหวัดกาฬสินธุ์ต้นไม้และวัสดุทางการเกษตรในพื้นที่ต่างๆกว่า 11 จังหวัด เช่นน้ำส้มควันไม้จากกลุ่มนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ปุ๋ยมูลไส้เดือนจากกลุ่มนักเรียนโรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูลซึ่งเป็นเด็กที่ขาดโอกาสนะครับกิ่งพันไม้จากกลุ่มเกษตรกรจากจังหวัดปราจีนบุรี กิ่งพันธุ์มะนาวแป้นจากกลุ่มเกษตรกรจังหวัดเพชรบุรีกิ่งพันธุ์มะม่วงจากกลุ่มเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ผลิตภัณฑ์จากกลุ่มอาชีพเช่น แชมพูมะขามดีไฟเซรั่มเห็ดเยื่อไผ่
อืม
ไอศครีมนมสดนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม
ค่ะ
ในราคาที่ถูกเพื่อเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ใกล้เคียงและก็ที่เดินทางผ่านมาผ่านไปพร้อมทั้งมีการสอนในการทำอาหารให้กับผู้ที่สนใจในการประกอบอาชีพในด้านอาหารโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
ในการสอนนี้นะครับเราสอนให้ฟรีครับ
โอ้มีการสอนให้ฟรีเรียกได้ว่าอาคารเดียวเนี่ยบรรจุสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์นี่หลากหลายทั่วประเทศเลยไม่ใช่เฉพาะว่าแต่ในจังหวัดเพชรบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้ๆแค่นั้นหมูจากกาฬสินธุ์ก็มาถึงนี่เลยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราช่วยเหลือเขาผู้ในการท่านมีนโยบายว่าเข้าไปหาแล้วเขาบางทีกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยกลุ่มที่ทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำกันรวมกลุ่มแล้วก็ไม่รู้จะจำหน่ายที่ไหน
อืม
เราก็รับเขามา แล้วก็มาขายเลยรับซื้อขาดแล้วก็มาขาย นะครับ
ค่ะค่ะ
โดยผู้ซื้อก็ได้ของดีไปทำนองนั้นครับ
ใช่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่แวะไปที่ศูนย์นะคะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพเน้นความคุ้มค่าแล้วก็เป็นที่ต้องการของประชาชนด้วย
ครับ ครับ
ทีนี้ตั้งแต่เปิดมาเดือนมิถุนายนที่มีการเปิดอย่างเป็นทางการมาถึงตอนนี้นี่จำหน่ายสินค้าได้เยอะไหมคะท่านรองผอ
ก็จำหน่ายได้ค่อนข้างดีนะครับอยู่ในช่วงของโควิดก็ยังถือว่า สินค้าที่จำหน่ายเนี่ย ไปได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพราคาถูกเช่นเรามีข้าวสารรับซื้อจากกลุ่มเกษตรกรที่ทำนาอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
หมู่บ้านรอบศูนย์เนี่ย แล้วก็ผลิตโดยโรงสีของศูนย์ศึกษาเป็นโรงสีขนาดเล็ก ไข่ไก่สดจากการเลี้ยงไข่ไก่ในทฤษฎี
อืม
เรามีพื้นที่ประมาณ5ไร่เราตั้งสมมติฐาน ว่าคนไทยเนี่ยอยู่ในครอบครัวมี4คนมีพ่อแม่แล้วก็ลูก2นะครับ มีพื้นที่5ไร่เนี่ยจะทำไงให้อยู่รอดแล้วก็ยั่งยืนนะครับมีผักปลอดสารพิษมีกิ่งพันธุ์
ค่ะ
ไม้ผลอย่างที่กล่าวไว้แล้วก็น้ำลมต่างๆเมื่อเราสาธิตตรงนี้แล้วว่าอยู่รอดแล้วก็มีจำหน่ายให้กันในอาคารครับ
ค่ะอย่างที่ท่านรองผอ.บอกมานะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราก็ต้องมีการเว้นระยะห่างแล้วก็ทำตามมาตรการความปลอดภัยต่างๆเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคชนิดนี้นะคะแล้วทางศูนย์เนี่ยค่ะได้มีวิธีการปรับเปลี่ยนวิธีถ่ายทอดองค์ความรู้ของศูนย์ยังไงบ้างไหมคะ
ครับศูนย์ศึกษาการพัฒนาวิจัยเน้น ผลิตสื่อและเอกสารที่เกษตรกรสามารถศึกษาและเข้าใจง่าย
อืมค่ะ
สามารถปฏิบัติได้เองเช่นหนังสือเกษตรทันสมัย นวัตกรรมง่ายๆทำเองได้ไม่ยากก็คือระบบให้น้ำทางเทคโนโลยีนะครับวิดีโอเผยแพร่การผลิตการปลูกพืชแบบหมุนเวียนเช่นปลูกวันละแปลงเก็บวันละแปลง จำหน่ายวันละแปลง
อืมค่ะ
เพื่อให้ได้ผลผลิตแบบต่อเนื่องในลักษณะนั้นครับ
ค่ะก็ใช้เป็นการผลิตสื่อออกไปให้ชาวบ้านไปติดตามรับชมรวมไปถึงเอกสารต่างๆค่ะแล้วอย่างนี้ผู้ที่เขาอยู่รอบๆศูนย์หรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ครั้งนี้ค่ะท่านรองผอ.คะทางศูนย์ศึกษาห้วยทรายได้ให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ครับในเรื่องของภัยโควิด -19 นี้ทางศูนย์เราได้ดำเนินการตามที่คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการเนื่องจำดีหรือว่ากปร.หรือว่ากองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 เนี่ย โดยการสนับสนุนข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มสิ่งของและผลิตภัณฑ์ของศูนย์เช่นข้าวสารไข่ไก่ปัจจัยการผลิตต่างๆกล้าพันไม้เมล็ดพันธุ์พืชผักปุ๋ยหมัก
อืม
โดยทำควบคู่ไปกับกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ในชื่อว่ามีแล้วแบ่งปันอย่างต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งในพื้นที่รอบศูนย์และก็ประชาชนที่ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้แนวทางในการดำเนินการต่อยอดต่อไปในอนาคตล่ะคะที่ศูนย์ห้วยทรายมีการวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ในอนาคตนะครับต้องบอกอย่างนี้ศูนย์ศึกษาเนี่ยเราทำงานตามระเบียบที่ทรงให้ไว้แล้วก็ทำตามแผนงานนะครับอยู่ในแผนแม่บทฉบับที่7ตอนนี้กำลังจะขึ้นแผนแม่บทฉบับที่8
ค่ะ
โดยยึดกรอบพระราชดำริเป็นหลักในการทำงานนะครับโดยแผนระดับกลางคือ5ปี
ค่ะ
แล้วก็มีแผนปีนะครับควบคู่ไปกับงานของคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน แผนงานของจังหวัดเพชรบุรี ดังนั้นศูนย์ศึกษาการพัฒนาเนี่ยมุ่งเน้นส่งเสริมต่อยอดพัฒนาตามแนวพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ไปสู่ขั้นที่2คือการรวมกลุ่มการผลิต และก็เพื่อเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายสินค้าเกษตรโดยรับซื้อสินค้าจากเกษตรกร และผลิตภัณฑ์จากกลุ่มอาชีพรวมถึงกลุ่มหัตถกรรมมาจำหน่าย
ค่ะ
ซึ่งมีหลักการดำเนินการการตลาดที่เรียกว่า ถูกของผู้ซื้อแพงของผู้ขาย ลดการ พึ่งพาพ่อค้าคนกลาง
อืม
ส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้ที่แน่นอนมั่นคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนตลอดไปครับ
เท่าที่ฟังนี่อยากเดินทางไปเที่ยวแล้วตอนนี้เปิดรับผู้ที่สนใจเข้าไปในพื้นที่หรือยังคะ
เปิดครับเปิดได้ครับแต่ว่าเน้นกลุ่มไม่ใหญ่ในที่โล่งแจ้งแต่เราเปิดตลอดไม่ได้ปิดนะครับ
อ๋อตอนนี้เปิดค่ะ ค่ะ
รวมทั้งที่ร้านค้าก็ไม่ได้ปิดแล้วก็ผู้ที่จะ walk in เข้ามาเนี่ยเราก็ยินดีโดยไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์ นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าจะติดตามประชาชนที่อยู่ไกลเราสามารถเปิดเพจ Facebook ในชื่อของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากดำริ หรือติดต่อสอบถามข้อมูลมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 032 593 252 ถึง 3 ที่งานประชาสัมพันธ์ครับ
มีอีกหนึ่งคำถามค่ะเพราะว่ามีผู้ที่สนใจถามว่าตัวอาคารนี้อยู่ตรงไหนคะด้านหน้าข้างนอกเลยหรือเปล่าคะหรือว่าต้องเข้าไปในศูนย์ก่อนคะท่านรองผอ.
ครับอยู่ด้านนอกเลยครับไปมาสะดวกอยู่ติดถนนบายพาสเห็นเด่นชัดเลยผ่านถ้ามาจากกรุงเทพก็ยูเทิร์นข้างหน้านะครับผ่านสี่แยกไฟแดงสปริงฟิลด์มาประมาณ2 กิโลยูเทิร์นก็ถึงเลยถ้าจะเข้ากรุงเทพมาจากใต้เลี้ยวเข้าได้เลยสะดวกมากครับอยู่ติดถนนเลยเห็นเด่นชัดนะครับมีอาหารอร่อยอร่อยราคาถูก
ค่ะ อืม เผื่อ <laughs> ค่ะ
นะครับราคาถูกแล้วก็สะอาดถ้ากินแล้วจะติดใจมีตอนนี้พันไม้ต่างๆอย่างที่กล่าวนะครับประชาเกษตรกรเขาก็มีรายได้ทำกิ่งมา
ค่ะ
นะครับแล้วเราจำหน่ายถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปนะครับ
อืม
ยินดีครับ
ค่ะนอกจากจำหน่ายเห็นบอกว่ามีพันไม้ไว้แจกด้วยเหมือนตอนนั้นในเพจ
ครับ
ค่ะ
เรายินดีแจกไม้ป่าผู้ที่สนใจจะปลูกนะครับก็มีทั้งไม้ป่าไม้แจกแล้วก็ไม้ผลที่ท่านจะซื้อไปปลูกในพื้นที่ของท่านได้ตลอดครับ
ไปปลูก ค่ะ แล้วที่อาคารจำหน่ายสินค้านี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
น่าสนใจเผื่อใครผ่านไปผ่านมานะลงใต้แล้วกลับขึ้นมาก็แวะซื้อหาติดไม้ติดมือได้
ครับ ครับผัดไทยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อันนี้เด็ดเลยใช่ไหมคะท่านรองผอ.
แล้วก็ อร่อยมากครับอร่อยส้มตำรสเด็ดอร่อยปลอดสารผักในพื้นที่อร่อยจริงๆครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังได้ยินแบบนี้แล้วไม่ไกลนะอยู่แค่เพชรบุรีเองแวะไปได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทางพันตำรวจโทชาญรามันอุดมนะคะรองผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังถ้าใครกำลังลงใต้ใกล้ถึงเวลาอาหารเที่ยงก็สามารถเลี้ยวรถกลับไปทางฝั่งขาเข้าไปแวะที่ศูนย์ได้นะคะเพราะว่ามีอาหารอร่อยอย่างที่ท่านรองผอ.บอกใครที่เป็นขาเข้านะคะจากใต้ขึ้นมาก็แวะได้เหมือนกันนะคะไปช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรค่ะสำหรับใครที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามฟังได้จากทางเว็บไซต์ของ JS100 นะคะทาง YouTube JS100 Radio Official แล้วก็ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีได้ใหม่ครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ